สุดแม่นมากเปิดคำทำนายหมอดูในสมัยโบราณได้ทำนายพิศวง และทำนายใครทักออกมาว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนที่เกิด ในลัคนาราศีกันเตรียมตัวร่ำรวยเป็นเศรษฐีเพราะในปีนี้แต้มบุญของตัวท่านได้เปิดแล้วดาววงชะตาวาสนาจะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค และจะมีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินล้านอาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดงของวงตระกูลตกตะลึงความลับเปิดเผยจริงหรือไม่คนที่เกิด ในลัคนาราศีกัน จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทองอย่างมหาศาลสุดช็อกเปิดขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีเงินล้านของคนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้เพราะดวงชะตาวาสนาของตัวท่านในปีนี้สิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นเพราะหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณได้เห็นนิมิตรับที่แม่นอย่างกับตาเห็นและได้ทำนายทายทักออกมาอย่างแรงว่า หลังจากผ่านพ้นวันนี้ไปชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแบบครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมหาโภคทรัพย์เศรษฐีของตัวท่านได้เปิดแล้ว จากนี้ต่อไปดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีพลิกจากจนที่ไม่เคยจะมีให้กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ในวงตระกูลเพราะแต้มบุญของตัวท่านนอนั้น ได้เปิดแล้วเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนถึงว่าจะเอาพญาช้างงาหนึ่งร้อยตัวมาสุดดึงไว้ก็ไม่อยู่ เพราะตัวเท่านั้นจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ตัวท่าน เตรียมตัวถูกหวยห้าสิบล้านบาทแบบแบบเต็มๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นเด็ดขาด คนที่เกิดในลัคนาราศีกัน เตรียมตัวรับโชคใหญ่เตรียมตัวรวยกระทันหันสิ่งที่ท่านนั้น เคยคิดเคยฝันเคยปรารถนาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินและทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆอาจารย์บอกได้เลยว่าก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน สวัสดีผู้มีบุญบารมีทุกท่านว่าที่เศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลคือคนที่เกิด ในลัคนาราศีกัน จงพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมเดือนเกิดปีที่ท่านเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ไปทั่วสากลละโลก เพื่อให้คนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้ได้รับความโชคดีตลอดชีวิตและชีวิตนั้นจะมีแต่เงินแต่ทองเหลือกินเหลือใช้ และคนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้ดวงชะตาวาสนาจะเป็นทูตเทวดาลงมาเกิดจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี จะมีทูตเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำชี้ทางทำให้คนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้จะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคและจะมีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินล้านถึงว่าดวงชะตาของคนที่เกิด ในลัคนาราศีนี้จะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่ง ก็จะเข้ามาหาอยู่ดีจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นดวงมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล และสิ่งที่ตัวท่านนั้นเคยคิดเคยฝันเคยปรารถนาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินและทรัพย์สิน ที่มีค่าต่างๆอาจารย์บอกได้เลยว่าก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตานั้น อาจารย์ฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ หากชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าอยากให้ดวงชะตาวาสนาโดดเด่นสุดๆและโดดเด่นตลอดไปนั้น อาจารย์ขอให้ทุกท่านจงพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นหินบุญพิมพ์ลงใต้คอมเมนต์นี้ถ้าหากท่านพิมพ์แล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นดวงมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินแสนร่ำรวยเงินล้านสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยฝันว่า จะไม่เป็นจริงในเดือนนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าคนที่เกิด ในลัคนาลัคนาราศีนี้จะได้บ้านจะได้รถที่ดินและทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ในสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะได้รับการส่งเสริมด้านการงานและการเงินความสำเร็จในงานจะมีการเติบโตและความคืบหน้าในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านนอกการบริการหรือการติดต่อสื่อสาร จะมีโอกาสสร้างความประทับใจ ในที่ทำงานแต่ในเรื่องของการเงินอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากเกินไปควรตั้งใจควบคุมการใช้จ่ายให้รอบคอบ ภาพรวมของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะมีความโดดเด่น ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพแต่ก็ยังมีบางจุดที่ควรระมัดระวังและดูแลเป็นพิเศษ หนึ่ง การงานในเดือนมกราคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับคนที่เกิด ในลัคนาราศีกันการงาน จะมีความคืบหน้า และความสำเร็จที่ดีขึ้น โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับทีมการปรับตัวในองค์กร หรือการทำโครงการใหม่ๆ จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจแต่ก็ยังต้องระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไปจนทำให้เกิดความเครียดหรือปัญหาด้านสุขภาพได้ ดังนั้นควรจัดการเวลาและให้ความสำคัญกับการพักผ่อนอย่างเหมาะสม สอง การเงิน ในด้านการเงินมีแนวโน้มที่ดีในแง่ของรายได้หรือการลงทุน โดยอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ผ่านมาหรือการทำธุรกิจที่มีการวางแผนมาอย่างดีอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวหลีกเลี่ยงการเสี่ยงลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอน รวมถึงควรตรวจสอบเรื่องหนี้สิน หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อให้การเงินมีความมั่นคง เดือนมกราคมนี้คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ควรทำบุญในเรื่องของการศึกษาเช่นการบริจาคหนังสือเรียน หรืออุปกรณ์การศึกษาสำหรับเด็กๆหรือผู้ที่ขาดแคลน จะช่วยเสริมดวงด้านการงานและความสำเร็จให้ดีขึ้น เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเติบโตในด้านต่างๆ ทั้งการงานการเงิน และความรักแต่ต้องคำนึงถึงการดูแลตัวเอง และการตัดสินใจที่รอบคอบในทุกๆด้านเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิด ในลัคนาราศีกันในสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรเน้นการเสริมดวง ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพเพื่อให้เกิดความสมดุลและเสริมความโชคดีในชีวิตโดยสามารถทำตามเคล็ดลับต่อไปนี้ หนึ่ง การเสริมดวงการงาน ในเดือนมกราคมนี้การงานของคนที่เกิด ในลัคนาราศีกันจะค่อนข้างดี หากต้องการเสริมดวงในด้านนี้ ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถช่วยยกระดับการทำงานให้ดีขึ้นได้เช่นการเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาในด้านที่เกี่ยวข้องกับงานของตนการสอ ร้างเครือข่ายกับคนในอุตสาหกรรมเดียวกัน หรือการปรับปรุงวิธีการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงการงาน บริจาคหนังสือเรียนหรือเครื่องมือการศึกษาให้กับเด็กๆ หรือผู้ที่ขาดแคลนเพื่อเสริมสร้างพลังงานบวก ในด้านการงาน หมั่น ทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาส หรือทำการกุศลเพื่อเสริมดวงให้กับตัวเอง ตั้งเป้าหมายในงานอย่างชัดเจน และมีความมุ่งมั่นในการทำให้สำเร็จ สอง การเสริมดวงการเงิน ในเดือนมกราคมนี้คนที่เกิด ในลัคนาราศีกันย์อาจมีการเงินที่ค่อนข้างดี แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเพื่อไม่ให้เกิดการเงินรั่วไหล หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปการเสริมดวงการเงินในช่วงนี้สามารถทำได้ด้วยการจัดการการเงินอย่างมีระเบียบและรอบคอบ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน เสริมดวงการเงินโดยการทำบุญกับการสร้างอาชีพให้ผู้อื่น เช่นการบริจาคเพื่อสนับสนุนการศึกษาการฝึกทักษะหรืออาชีพ ให้กับคนที่ต้องการโอกาส หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ ตั้งเป้าหมายการออมเงินอย่างเป็นรูปธรรม เช่นการออมเพื่อการลงทุนในอนาคต หรือการเก็บเงินฉุกเฉิน สาม การเสริมดวงความรัก ในด้านความรักคนที่เกิด ในลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่จะพบกับความราบรื่น และความเข้าใจในความสัมพันธ์ แต่ก็ควรทำให้ความรักมีความสมดุล และเสริมดวงความรักด้วยการดูแลความสัมพันธ์ และสื่อสารกันอย่างเปิดเผย เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ทำบุญด้วยการช่วยเหลือครอบครัวหรือคนใกล้ชิด เช่น การร่วมกิจกรรมกับครอบครัว หรือการช่วยเหลือญาติพี่น้อง ออกไปทำกิจกรรมร่วมกับคนรัก เช่น การท่องเที่ยวการทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ใช้คำพูดที่อบอุ่น และสนับสนุนกันมากขึ้นในชีวิตประจำวัน